โอ้ยน่ากินมากเมนูนี้
นี่เหมือน ชื่อจีนเป็นชื่อไทยไหม
เออ
โอ้ยเป็นปลาจีนทอดคุณผู้ชมน่ากินมาก อืม
เมนูนี้ก็ขายดีนะ3ถาด 4ถาด
น่า โอ้ผัดวันละ3ถาดปลาผัดเต้าเจี้ยวนะคะ เป็นปลาอะไรอะคะแม่
เป็นปลาจีนนะ
อ๋อเป็นปลาจีนทอดค่ะ
ทอด
ปลาผัดเต้าเจี้ยวนะคะเมนูนี้ เป็นปลาจีนทอดค่ะ ซอสปรุงรสนะคะฝาเขียว พริกสดค่ะ ปลาน้ำซุปค่ะ โอ้ ซอสปรุงนะคะ น้ำตาลผงนัวชูรส ใส่ลงไปค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ
เปาเจี้ยวไม่เอาพ่อ
เป็น
กี่ถุงจ๊ะ3ค่ะ
แม่นี้เขาเรียกว่าผักอะไรแม่
ตั้งโอ
ตั้งโอนะคุณผู้ชม
ต้องโอนะ
โอ้
แต่ถ้าไปภาคกลางเขาเรียก
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย เออ
แล้วมันอันเดียวกันไหม
อันเดียวกัน
อันเดียวกันนะ
โอเคค่ะ โอ้ยน่ากินมากเมนูนี้
ชื่อจีนเป็นชื่อไทยไหม
เออ
โอ้ยเป็นปลาจีนทอดคุณผู้ชมน่ากินมาก
เมนูนี้ก็ขายดีนะ3ถาด 4ถาด
น่า โอ้ผัดวันละ3ถาด4ถาด
กับหมูผัดพริกไทยดำนี่น่าจะขายดี
ใช่หมูกับพี่ดำก็2ถาด
น่ากินมากคุณผู้ชม ผัดเข้มข้นมากๆค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะ
มาใครจะเท
โอ้
โอ้น่ากินมากทำเลยนะครับ
น่ากินมาก ฉ่ำมากคุณผู้ชม
คนละ คนละเจ้า100จ้ะ มีค่ะแป๊บนึงกำลังผัดจ้า ขอบคุณค่ะ
2 ถุงนะคะ ปลาจีนชิ้นบึ้มๆคุณผู้ชม
ผัดขิง
เอาห้า ไป กะเพราหมูสับถุงหนึ่งเสื้อดำริมสุด80 บาทพี่
กินมาก
100 บาทกินแล้วมึงจะไปไว้ตรงไหน
ร้านกับข้าวนะคะกิมหลีอาหารไทยนะคะที่ตลาดนัดจอมพลปนะคะมาอุดหนุนกันได้ทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ